เพื่อนมาดูสิ มาดูชิมาดูชิ นี่ ดอกตูมนะดอกตูมดอกตูม ค่ะเป็นจอมปลวกเนาะ จอมปลวกอยู่ในสวนป่าโรงเรียน เนี่ยได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้วเป็นดอกหญ้า ที่เก็บมาไว้แล้ว ก็เก็บไป ถ้าเป็นเห็ดกินได้ก็จะมาเก็บใหม่ ไปหาตะกร้ามาใส่ก่อน <laughs> ตอนนี้ เดี๋ยวทำคลิปก่อน อยู่ค่ะแล้ว นี่เห็ดอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ก็เห็ดอะไรอีกเห็ดอีกประเภทหนึ่งอีก กินได้ก็ดีสิเนาะ นี่ไงเขาเกิดขึ้นมาแบบนี้ มีเห็ดประเภทแปลกๆมีหลายเห็ด <laughs> มีหลายเห็ดมีหลายเห็ดสามเห็ดแล้วนะนี่ สามเห็ดแล้ว ไม่เป็นไร เก็บไป เก็บไปเก็บไปเพราะว่ามาเจอเต็มไปหมดเลย เราก็จะเก็บเอาเฉพาะข้างนอกที่เก็บเปื้อนมาดูสิ มาดูชิมาดูชิ นี่ ดอกตูมนะดอกตูมดอกตูม ค่ะดอกหญ้า ที่เก็บมาไว้แล้ว ก็เก็บไป ทำคลิปก่อนทำคลิปก่อน จะว่าเป็นเห็ดปวกก็ไม่เชิงเนาะ นะเห็ดปวกก็ไม่เชิง โรงเรียน เป็นเห็ดทั้งดอกตูมและดอกบาน เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆกินได้ไหม เนี่ยเหมือนมีวง กินได้ก็ดีสิเนาะ นี่ไงเขาเกิดขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะนี่ก็ใช่นี่ นะนี่ก็ใช่นี่ เยอะมากเลย แต่ก็จะเก็บไปดูถ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ ดอกบานก็มีนะคะดอกบานก็มี กินได้ก็ดีสิเนาะ นี่ไงเขาเกิดขึ้นมาแบบนี้ บอกด้วยนะพ่อก็ไม่เคยเห็น เห็ดชนิดนี้เหมือนกัน ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น เต็มเลย ดอกตูมดอกตูม ดอกตูมดอกตูม ดอกบานก็มีนะคะดอกบานก็มี จุ่มใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆเลย ดอกบาน ดอกตูม เยอะเลยนะคะมีอีกเต็มเลย เต็มเลย ดอกตูมดอกตูม ดอกตูมดอกตูม นี่ค่ะนี่ก็ใช่นี่ นะนี่ก็ใช่นี่ เยอะมากเลย เดี๋ยวก็จะเก็บไปดูถ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ เต็มไปหมดเลย นะเราก็จะเก็บเอาเฉพาะข้างนอกที่เก็บบอกด้วยนะพ่อก็ไม่เคยเห็น เห็ดชนิดนี้เหมือนกัน ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น เต็มเลย เพื่อนๆมาดูสิ มาดูชิมาดูชิ นี่ ดอกตูมนะดอกตูมดอกตูม ค่ะ ดอกบาน ดอกตูม เยอะเลยนะคะมีอีกเต็มเลย เต็มเลย เจอดงเขาแล้วนะคะเจอดงเขาแล้ว เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากอยู่ตรงบริเวณตูมดอกบาน ดอกตูมดอกบานดอกบานดอกตูมนี่ไง แล้วขึ้นมากับใบไม้เนาะ กับใบไม้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่าง่ายๆนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้กินได้หรือไม่กินได้ บอกด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูสิ มาดูชิมาดูชิ นี่ ดอกตูมนะดอกตูมดอกตูม ค่ะโรงเรียน เป็นเห็ดทั้งดอกตูมและดอกบาน เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆกินได้ไหม เนี่ยเหมือนมีวงทำคลิปก่อนทำคลิปก่อน จะว่าเป็นเห็ดปวกก็ไม่เชิงเนาะ นะเห็ดปวกก็ไม่เชิง เพื่อนๆค่ะ มาเจอดงเห็ดแต่ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร เป็นสวนป่าโรงเรียนนะคะ เป็นสวนป่าเป็นจอมปลวกเนาะ จอมปลวกอยู่ในสวนป่าโรงเรียน เนี่ยได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้ว นี่ค่ะนี่ก็ใช่นี่ นะนี่ก็ใช่นี่ เยอะมากเลย แต่ก็จะเก็บไปดูถ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็แหวนอยู่ตรงโคนดอกเขาด้วยเนาะมีวงแหวนอยู่ด้วย นะจะกินได้หรือเปล่าแต่ว่าจะเก็บไปนะคะ เก็บไปเพราะเยอะมาก ดอกตูมดอกตูม ดอกตูมดอกตูม ตูมดอกบาน ดอกตูมดอกบานดอกบานดอกตูมนี่ไง แล้วขึ้นมากับใบไม้เนาะ กับใบไม้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่ายูคาแล้ว นี่เห็ดอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ก็เห็ดอะไรอีกเห็ดอีกประเภทหนึ่งอีก เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆดอกเล็กดอกน้อย ก็เก็บเอาไป กินได้หรือไม่ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย เราก็จะเก็บเอาเฉพาะข้างนอกที่เก็บตูมดอกบาน ดอกตูมดอกบานดอกบานดอกตูมนี่ไง แล้วขึ้นมากับใบไม้เนาะ กับใบไม้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่า ดอกบานก็มีนะคะดอกบานก็มี เป็นจอมปลวกเนาะ จอมปลวกอยู่ในสวนป่าโรงเรียน เนี่ยได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้วเป็นดอกหญ้า ที่เก็บมาไว้แล้ว แล้วก็เก็บไป เพื่อนๆมาดูสิ มาดูชิมาดูชิ นี่ ดอกตูมนะดอกตูมดอกตูม ค่ะ นี่ค่ะนี่ก็ใช่นี่ นะนี่ก็ใช่นี่ เยอะมากเลย แต่ก็จะเก็บไปดูถ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เพื่อนๆมาดูสิ มาดูชิมาดูชิ นี่ ดอกตูมนะดอกตูมดอกตูม ค่ะ มีเห็ดประเภทแปลกๆมีหลายเห็ด <laughs> มีหลายเห็ดมีหลายเห็ดสามเห็ดแล้วนะนี่ สามเห็ดแล้ว เท่านี้ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆดอกเล็กดอกน้อย ก็เก็บเอาไป กินได้หรือไม่ไม่รู้ กินได้ก็ดีสิเนาะ นี่ไงเขาเกิดขึ้นมาแบบนี้ ดอกบาน ดอกตูม เยอะเลยนะคะมีอีกเต็มเลย เต็มเลย กินได้ก็ดีสิเนาะ นี่ไงเขาเกิดขึ้นมาแบบนี้ ยูคาแล้ว นี่เห็ดอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ก็เห็ดอะไรอีกเห็ดอีกประเภทหนึ่งอีก เพื่อนๆค่ะ มาเจอดงเห็ด แต่ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร เป็นสวนป่าโรงเรียนนะคะ เป็นสวนป่าเพื่อนมาดูสิ มาดูชิ มาดูชิ นี่ ดอกตูม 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 ค่ะ บอกด้วยนะ พ่อก็ไม่เคยเห็นเห็ดชนิดนี้เหมือนกัน ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น เต็มเลย เป็นจอมปลวกเนาะ จอมปลวกอยู่ในสวนป่าโรงเรียน เนี่ยได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้ว เพื่อนๆค่ะ มาเจอดงเห็ด แต่ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร เป็นสวนป่าโรงเรียนนะคะ เป็นสวนป่าง่ายๆนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ กินได้หรือไม่กินได้ บอกด้วยนะคะเพื่อนๆ